ครับพบกับผมนะครับเป็นหนึ่งทองทานในรายการ Rescue One Thailand นะครับรายการที่จะทำให้คุณรู้จักนักดับเพลิงมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับเราอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมนะครับ ก็กล่าวขอสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาตลอดปี 2563 นะครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับท่านจะเป็นกำลังใจให้เราตลอดปี 2564 และปีต่อๆไปเช่นเดียวกันนะครับนะ เนื่องในวันปีใหม่ครับทุกคนก็จะนึกถึงของขวัญนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยผมได้จัดของขวัญนะครับให้กับตัวเอง เป็นไฟฉายตัวหนึ่งนะครับที่ได้ใช้งานมานานนะครับแล้วก็ผ่านมือมาหลายตัวนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับจนวันนี้เนี่ยเลือกที่จะนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยติดต่อไปทางบริษัท Dacontrading นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของไฟฉายPelican นะครับในประเทศไทยนะครับและเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์Pelican แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นศูนย์รวม service ต่างๆนะครับของPelicanนะครับสินค้าแบรนด์Pelicanมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฉายนะครับเรื่องของ อุปกรณ์ นะครับการกระแทกนะครับกล่องกันกระแทกเคสต่างๆนะครับนะ มีแก้วน้ำนะครับเก็บความเย็นนะครับของPelicanก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่แน่นอนครับเราเป็นสายดับเพลิงและกู้ภัยนะครับสิ่งที่อยู่กับเราคู่กับเรานะครับต้องเป็นไฟฉายแน่นอนครับ ใน EP ก่อนนะครับผมได้รีวิวเจ้าตัวไฟฉายPelican 3415นะครับว่ามันเป็นไฟฉาย LED รุ่นที่สามารถติดหน้าอกก็ได้หรือว่าถือก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ข้อจำกัดของมันก็พอมีนะครับ ในวิธีการใช้งานจะเห็นในหลายๆคลิปนะครับที่ผมได้ใช้งานไปนะครับแต่คราวนี้เนี่ย ผมอยากได้ไฟฉายอีกตัวหนึ่งที่มันสว่างมากกว่านี้นะครับแล้วก็ ลักษณะการใช้งานจำเพาะมากกว่านะครับผมจึงเลือกตัวนี้ครับ Pelican 3715 นะครับ Pelican 3715 LED เนี่ยถูกพัฒนามาจาก Pelican 3700 นะครับเป็น Big ED นะครับตัวนั้นจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวจะใหญ่มากนะครับตัวนี้จะเป็น LED นะครับแล้วก็ย่อส่วนลงมานะครับทำให้ขนาดเล็กลงเบาลงนะครับแล้วก็หลอดเป็น LED เนี่ยมันสามารถ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเรามา unbox กันนะครับถ้าใครติดสนใจนะครับก็ติดต่อทางบริษัทดาคอนได้นะครับนะ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะครับนะ เรามาดูกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าของกล่องเนี่ยก็จะเขียนนะครับว่า รุ่นอะไรนะครับเป็นรุ่น 3715 LED นะครับนะ รูปลักษณะของตัวเขาเป็นยังไงนะครับ และตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีสติ๊กเกอร์ Glow in the Dark นะครับ แสดงว่าตัวนี้เรืองแสงแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ มีสัญลักษณ์ Safety Approved นะครับ เขียนชัดเจนนะครับว่าใช้ได้ใน Class 1 Division 1 นะครับ ในพื้นที่อันตรายนะครับ โซน 0 โซน 1 เนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับนะ ต่อมานะครับด้านข้างครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวสเปคของเขานะครับว่าเปิด High ได้ที่กี่ลูเมนนะครับ Low กี่ลูเมนนะครับ แล้วก็ตัว แยงพื้นเนี่ยกี่ลูเมนนะครับ ใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเปิด High เนี่ย High ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 233 ลูเมนนะครับ สามารถเปิดต่อเนื่องได้ทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะครับ แสงที่พุ่งไกลเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 293 เมตรเลยนะครับนะครับ ตัวนี้มาตรฐานเป็น IPX4 นะครับ ซึ่ง IPX4 เนี่ยไม่ดำน้ำนะครับ ไม่สามารถแช่น้ำนะครับ แต่ว่าสามารถการฉีดน้ำได้รอบตัวของเขานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า IPX4 เนี่ยไม่ใช่ IPX7 นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ3415 ตัวนี้จะเป็น IPX7 นะครับ กันน้ำได้ลึก 1 เมตรนะครับนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้กันน้ำลึกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าการฉีดน้ำนะครับเข้ารอบตัวของเขานะครับ ต่อมา low นะครับ ถ้า low เนี่ยก็จะอยู่ที่ 113 ลูเมนนะครับ เปิดนานต่อเนื่องได้ทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะครับ ระยะความไกลนะครับจะอยู่ที่ 187 เมตรนะครับนะ ต่อมาตัวที่ สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เสริมเข้ามาของไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็คือ ไฟที่แยงลงพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 31 ลูเมนนะครับ ความ เปิดต่อเนื่องเนี่ย เราสามารถเลือกเปิดเฉพาะตัวนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ 31 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีเราไปเดินป่าหรือว่าเดินสำรวจเนี่ยแสงเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็ระยะความไกลเนี่ยอยู่ที่ 30 เมตรนะครับนะ ตัวนี้ก็คือสเปคของเขานะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวนี้บ่งบอกเรื่องของสีนะครับ ไฟฉายตัวนี้มีทั้งหมด 2 สี 3 รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือตัว body สีดำนะครับ กรอบเลนส์สีดำนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ body สีเหลืองกรอบเลนส์ดำนะครับ แล้วก็เหมือนในกล่องนี้เลยนะครับ เป็น body เหลืองนะครับ กรอบเป็นตัว เรืองแสงนะครับออกมานะครับ ต่อมาตรงนี้คือฟังก์ชันของเขานะครับผมในตัวฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่า เวลาเราเปิดเนี่ย มาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นโหมด auto นะครับ ก็คือจะเป็นไฟเนี่ยแรงนะครับเป็น high นะครับ แล้วก็จะมีตัวฟุตลงมานะครับนะ เปิดครั้งที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็น low นะครับ แล้วก็เป็นฟุตยาวลงมา เปิดครั้งที่ 3 ก็คือเปิดเฉพาะไฟที่เป็นฟุตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เปิดที่ 4 เนี่ยก็จะเป็น strobe กระพริบกระพริบกระพริบเป็นขั้นตอนนะครับ ที่ตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับก็จะมีตัวไฟ LED บอกสถานะของถ่านมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปถ่านจะเหลือเท่าไหร่เราจะต้องเปลี่ยนถ่านตอนไหนนะครับตัวนี้มีไฟบอกนะครับ นะ ตัวปิดรางถ่านด้านล่างนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดหายนะครับเพราะว่ามันเป็นเกลียวนะครับล็อกมีซีลยางรอบตัวนะครับน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวรางถ่านเนี่ย บอกว่าเราจะต้องใช้อะไรใส่แบบไหนนะครับนะ ตัวต่อมาก็คือคลิปเน็ตนะครับนะอ่ะเรามา unbox กันดีกว่านะครับ อันนี้ของเพิ่งได้มาเลยนะสดๆร้อนๆวันนี้นะครับนะ ครับ นี่ครับพระเอกของเรานะครับตัวไฟฉายนะครับเปิดกล่องมาแล้วนะครับตัวไฟฉายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับเป็นคู่มือที่อยู่ในกล่องด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นโบชัวนะครับโบชัวที่เขาแถมมาตัวนี้จะเป็นโบชัวของ เคสกันน้ำนะครับ เคสกันกระแทกของเขานะครับแบรนด์ Pelican ในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีถ่านมาให้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องซื้อถ่านเองนะครับถ่านที่จะใช้นะครับเป็นถ่าน alkaline นะครับ AA นะครับขนาด AA จำนวน4ก้อนนะครับนะ วิธีการใส่นะครับมาเรามาดูกันนะครับวิธีการใส่เบื้องต้นนะครับ หมุนนะครับจะมี ลูกบิดนะครับให้หมุน ออกให้สุดนะครับ เมื่อหมุนออกสุดแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับเขามีสลิงเกี่ยวล็อกไว้นะครับทำให้ตัว รางถ่านด้านล่างเนี่ย ตัวฝาปิดเนี่ยมันไม่หลุดหายแน่นอนนะครับนะ จากนั้นนะครับ เขาก็จะมี รางถ่านด้านในนะครับแล้วก็เป็นแผงวงจรนะครับอยู่ในนี้นะครับ ส่วนใครที่กลัวว่าจะใส่ไม่ถูกนะครับ ด้านบนเขาจะมีสัญลักษณ์บอกให้ว่าบวกลบนะครับตรงไหนนะครับอย่างตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ เป็นลบไปนะครับ ใส่สลับกันไปเรื่อยๆนะครับตามสัญลักษณ์ที่เขามีให้นะครับ ครับ ลบ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับนะ ทำการ บิด ครับ หมุนปิดที่ตูดให้เรียบร้อยนะครับนะ หมุนล็อกแล้วนะครับเอาให้แน่นให้ตึงมือไม่ต้องหาอะไรมาไขต่อนะครับเอาให้แค่ตึงมือนะครับ คราวนี้ไฟฉายเราก็จะพร้อมที่จะใช้งานนะครับนะ กด1ครั้งนะครับก็จะเป็น High นะครับกด2ครั้งติดต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Low แล้วนะครับ ยิงออกไปเป็น Low นะครับแล้วก็ Stop ยิงลงมานะครับนะ กดติดต่อกัน3ครั้งนะครับ นะครับ อันนี้3ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าหลอดไฟเมนหลักเนี่ยเขาดับไปแล้วนะครับเหลือไฟที่ยิง 45 องศาลงพื้นนะครับนะโอ้โหเห็นไหมสว่างจ้าเลยนะครับถ้าฉายตรงๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับต้องเงยไฟฉายนะครับมันจะเป็นไฟ 45 องศาครับยิงลงพื้นนะครับ กดค้างไว้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสำหรับการขอความช่วยเหลือนะครับนะเป็นสโตบยิงอย่างนี้ตลอดเวลานะครับนะโอ้ยแสบตา <laughs> นะครับเวลาใช้งานก็จะใช้คลิปเหน็บนะครับเหน็บเข้าที่กระเป๋าเสื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปชม พาสของ การใช้งานในภาคกลางคืนนะครับ เรามาดูว่าแสงเนี่ยพุ่งได้ไกลขนาดไหน แล้วก็ การตัดควันเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะโอเค ข้างบ้านลมแรงนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการต่อเติมบ้านนะครับ ความลึกเนี่ยก็จะเป็น 3 6 9 ครับ ตีไป 10 เมตรนะครับ จากที่ยืนอยู่ตรงนี้จนถึงสุดขอบกำแพงนะครับนะ ตัวแรกที่เราจะทดสอบนะครับ ก็คือตัวเจ้า 3415 นะครับลองดูนะครับ ตัวนี้เปิด High นะครับ ดูความสว่างเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า มีความสว่างของด้านข้างเนี่ยเยอะนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ ตรงปลายนะครับ ปลายที่กำแพงเนี่ยจะเกิดเป็นวงขนาดใหญ่นะครับนะมีความเข้มของแสงสูงนะครับ อันนี้คือโหมด High นะครับ อันนี้คือโหมด Low นะครับ ก็คือตัวไฟส่องด้านขวาด้านข้างนะครับนะ เป็นไฟที่ไม่ได้พุ่งออกไปไกลนะครับนะอยู่ในระยะใกล้ๆ ก็ยังถือว่าสามารถมองเห็นได้ดีนะครับนะ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโหมด High นะครับ ก็เป็นหลอดพุ่งอย่างเดียวนะครับนะหลอดพุ่งอย่างเดียวตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าด้านข้างก็ยังคงมีรัศมีนะครับ แต่ว่า สุดปลายกำแพงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มีความเข้มของแสงสูงนะครับนะ เต็มวงกำแพงเลยนะครับ มา ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาที่เราจะทำการทดสอบกันนะครับ ก็คือนี่เลยเพจของเราในวันนี้นะครับ เป็นเจ้า 3715 นะครับนะ เปิดครั้งแรกนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เป็นโหมด High นะครับ นะจะเห็นได้ว่าความเข้มของแสงตรง บริเวณ กำแพงเนี่ย มีความแคบมากกว่า แต่ว่ามีความสว่างมากกว่านะครับ การกระจายแสงด้านข้างนะครับเห็นได้ว่ามีความเข้มสูงกว่านะครับนะ อันนี้คือโหมดโล นะครับโลของเขานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงจุดกึ่งกลางเนี่ย ซอฟลงมาอีกนะครับนะ ด้านข้างก็ ระดับแสงเนี่ยก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น โหมดที่ผมบอกว่าเป็นไฟส่องพื้นนะครับนะ เราจะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีไฟเลยนะครับแต่ว่า นี่ครับ ประโยชน์ของเขาก็คือไฟตัวนี้เนี่ยจะส่องบริเวณด้านล่างตลอดเวลานะครับ ดูนะครับตอนนี้ถือไฟฉาย ในด้านหน้าปกตินะครับนะ แต่ว่าไฟเนี่ยจะส่องบริเวณพื้นนะครับทำให้เราสามารถ มองพื้นได้ง่ายขึ้นนะครับนะ นี่คือข้อดีของเขานะครับนะ ทั้งสองตัวนะครับ สามารถเปิดเป็นไฟสโตบได้นะครับนะ ปรับเป็นสโตบได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ด้านในอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดูตัวแสงนะครับนะ อันนี้คือแสงลำแสงของตัว 3715 นะครับนะ จะมีความเข้มนะครับแล้วก็ ตรงมากกว่านะครับนะจะมีความเข้มและตรงมากกว่า นะครับ ตัวกระจายก็ยังคงกระจายอยู่นะครับจะวิ่งเป็นตัว V ออกไปนะครับนะแต่ว่าจะตัวกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย ความเข้มของแสงเนี่ยจะพุ่งตรงนะครับทำให้เวลาที่เรามองนะครับ เราจะเห็นว่าแสงนั้นพุ่งเป็นลำ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวเจ้า3415กัน นะครับ แบบนี้คือเปิดไฮนะครับ ของ3415เนี่ยตัว ลำแสงนะครับเขาก็จะตรงเหมือนกันแต่ว่าปลายเนี่ยจะบานออกนะครับนะครับความเข้มของแสงเนี่ยจะน้อยกว่า นะครับเนื่องด้วยว่าโคมของเขาเนี่ยเป็นโคมที่อยู่ใน แนวที่มัน แคบกว่าตัว3715นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวโคม เปิดโลไว้นะครับนะเป็นตัวโคมกระจายของเขานะครับ นะครับ สู้กันด้วย ตัว ไฟเดี่ยวนะครับนะไฟเดี่ยวนะครับ ก็จะเห็นว่า พุ่งเป็นลำเหมือนกันนะครับนะ เป็นการตัดควันที่โอเคอยู่นะครับ แสงออกจะออกเหลืองสักเล็กน้อยนะครับไม่ได้ขาวสักทีเดียวนะครับ ถ้ามองดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ปลายเขาเป็นตัว V ออกไปนะครับนะครับ ตัวปลายเนี่ยมันจะเริ่มบานออกนะครับจะไม่ได้พุ่งตรงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวเจ้า 3715นะครับ เห็นไหมครับ ของ 3715 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวลำแสงเขาเนี่ยพุ่งตรงเลยนะครับส่วนที่เป็นรัศมีออกด้านข้างก็มีอยู่นะครับนะครับโอเคนะครับลำแสงการตัดควันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวแสงเนี่ยจะออกแสงสีขาวมากกว่านะครับมีความเข้มของแสงที่สูงกว่านะครับบริเวณปลายนะครับทำให้เรามองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนะ โอเค นะครับ อันนี้มาถึงการทดสอบนะครับ การฉายไฟฉายบนพื้นที่โล่งนะครับตอนนี้ นี่คือหลังบ้านของผมนะครับมืดมากนะครับไฟฉาย2ตัวเหมือนเดิมนะครับนะ สิ่งที่เราจะฉายไปคือรถแบ็คโฮนะครับห่างจากตรงนี้ โดยประมาณสัก 80 เมตรได้นะครับโดยประมาณสัก 80 เมตรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะถือไฟฉายซ้ายและขวานะครับเพื่อการทดสอบที่ง่ายนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวไฟฉายรุ่น 3415 นะครับนะครับ ฉายไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าอยู่ในลักษณะด้านใกล้ๆนะครับ มองไม่เห็นแบ็คโฮเนาะ นะครับ มองไม่เห็นแบ็คโฮนะครับแต่ว่าด้านใกล้ๆเนี่ยเรามองเห็นอยู่นะครับในระยะโดยประมาณสัก 40-50 เมตรนะครับนะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวไฟฉายของ 3715 นะครับ มองเห็นเลยแบ็คโฮนะครับนะครับ นะครับเราจะมองเห็นตัวแบ็คโฮเลยนะครับตอนนี้นะครับระยะโดยประมาณเนี่ยก็ประมาณสัก 80 เมตรนะครับนะตอนนี้นะครับ ด้านล่างด้านข้างนะครับแอเรียด้านข้างก็ยังคงเห็นอยู่นะครับนะ นะครับ ไม่ต้องส่องขึ้นฟ้านะแล้วก็ยังคงเรืองแสงอยู่นะครับ อันนี้คือหลังบ้านผมนะหลังบ้านผมเขากำลัง ทำการก่อสร้าง นะครับก็ทำการก่อสร้างกันอยู่มันก็จะเป็นพื้นที่มืดๆเลยนะครับเตรียมขึ้นหมู่บ้านใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับทางบริษัท Dacontrading นะครับกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับในตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ โดย วิธีการ ร่วมโปรโมชั่นนะครับท่านเอาใส่ แฮชแท็กนะครับ รหัสตัวนี้นะครับลงไปในการสั่งซื้อนะครับก็จะได้ ส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับเพื่อนสมาชิกที่มาจากช่อง Rescue One Thailand ตรงนี้นะครับนะ ก็ขอขอบคุณทางบริษัท Dacon นะครับที่ ได้จัดโปรโมชั่นดีๆนะครับร่วมกับทางผมเองนะครับซึ่ง มั่นใจได้นะครับว่าบริษัท Dacon เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายถูกต้องตามกฎหมายของ ไฟฉายยี่ห้อ Pelican นะครับแล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์ของ Pelican นะครับผม
ไฟฉาย Pelican รุ่น 3715 ครอบเลนส์สีดำราคา 5,200 บาท ครอบเลนส์ PL ราคา 5,900 บาท ท่านสามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัท Dacontrading เพียงใส่รหัส DT04 ในการสั่งซื้อ ท่านจะได้รับส่วนลดพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี้เท่านั้น
ลองดู